กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการโจมตีโรงงานผลิตอาวุธของกลุ่มฮาลามิกจิฮัดในกาซานะครับ โดยระบุว่าพบชิ้นส่วนของขีปนาวุธโดรนและอุปกรณ์อื่นๆเป็นจำนวนมากครับ ขณะที่มาร์ค เรเกฟที่ปรึกษาของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ออกมาเตือนชาวปาเลสไตน์ในเมืองคานยูนิตทางตอนใต้ของกาซาซึ่งมีอยู่มากกว่า สี่แสน คนให้ย้ายถิ่นฐานไปทางตะวันตกเพื่อที่จะให้พ้นจากแนวรบและเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมได้มากขึ้นครับหลังจากที่โฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่าอิสราเอลจะเดินหน้าปฏิบัติการในกาซาตอนใต้ทั้งภาคพื้นดินทางอากาศและทางทะเลครับและจะจู่โจมโจมตีกลุ่มฮามาสทุกที่ที่พบรวมไปถึงพื้นที่ตอนใต้ของกาซาด้วยครับ
ที่ปรึกษาด้านความ
קבינט ניהול המלחמה, הדרג המדיני נענה לבקשה מיוחדת
มั่นคงของผู้นำอิสราเอลเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีฝ่าย สงครามอิสราเอลตกลงอนุญาตให้รถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิง
של ארצות הברית לספק שתי מכליות ביממה
หนึ่งแสนสี่หมื่น ลิตรเข้าไปส่ง
לטובת מתקני טיהור השפכים.
ในกาซาทุกๆสอง วันซึ่งเป็นไปตามคำ
مراسلنا أن هذا يأتي في إطار دعم الفلسطينيين في ظل نفاذ الوقود
ร้องขอของสหรัฐ ในจำนวนนี้ค่ะ
داخل القطاع
หนึ่งแสนสองหมื่น ลิตรจะกระจายแจกจ่ายไปกับรถบรรทุก
وتأثر المستشفيات والمرافق الصحية
ลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ขององค์การสหประชาชาติ
بسبب توقف مولداتها عن العمل جراء القصف والحصار المطبق على القطاع الإنسانية والكارثة الإنسانية الكبيرة التي يعيش فيها سكان قطاع غزة.
รวมถึง ความจำเป็นอื่นๆ นะคะ อย่างเช่น การกรองน้ำสะอาด การสูบน้ำ เสีย ส่วนที่สองก็คือ
لا وقود لا مولدات في المستشفيات، إذن
สองหมื่น ลิตรค่ะ ก็จะมีการแจก จ่ายให้กับบริษัทโทรคมนาคมเพื่อ
خرجت الكثير من المستشفيات عن العمل، لا يوجد إمدادات طبية كافية ولا يوجد مولدات كهربائية لتستطيع الكثير عن العمل
ป้องกันไม่ให้ สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดอีก นอกจากนี้ที่ปรึกษาของผู้นำอิสราเอลย้ำนะ
جراء القصف والحصار المطبق
คะว่าอิสราเอลจะไม่ตกลงหยุดยิงจนกว่ากลุ่มฮามาสจะมีการปล่อยตัวประกัน
على القطاع.
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวและเพื่อนๆร่วมกันประกอบพิธีศพให้กับโนอามาเซียโนทหารกองกำลังอิสราเอลวัย สิบเก้า ปี หลังจากร่างของเธอถูกนำกลับมายังอิสราเอล โดยก่อนหน้านี้ร่างของเธอถูกพบในอาคารหลังหนึ่งใกล้กับโรงพยาบาลอัลชีฟาในกาซา มาเซียโนถือว่าเป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นตัวประกันคนที่สองที่กองกำลังอิสราเอลพบร่างใกล้กันกับโรงพยาบาลอัลซิฟา หลังจากก่อนหน้านี้ทหารอิสราเอลพบร่างตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลวัย
קבינט ניהול המלחמה, הדרג המדיני נענה
หกสิบห้าปีใกล้กับโรงพยาบาลดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะ
בקשה מיוחדת של ארצות הברית
ส่วนสถานการณ์ภาพรวมในกาซานะครับภาพถ่ายดาวเทียมจาก
לספק.
Maxar Technologies เผยภาพฝูงชนจำนวนมากที่อพยพออกมาจากกาซาซิตี้มุ่งหน้าไปทางตอนใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าจะเปิดทางให้พลเรือนอพยพลงใต้ผ่านถนนสายนี้วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกในดินแดนของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองก็ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดหลังจากการเดินหน้าโจมตีกาซาของอิสราเอลเนี่ยส่งผลให้ประชากรจำนวนมากต้องรวมตัวกันในศูนย์พักพิงซึ่งขาดแคลนอาหารและน้ำสะอาดโดยมีรายงานนะครับว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันมากกว่า เจ็ดหมื่น คน และมีผู้ป่วยโรคท้องร่วงมากกว่า สี่หมื่นสี่พัน คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่คาดการไว้มากนะ
นอกจากนี้การเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนความเป็นไปได้ที่จะเกิดน้ำท่วมยิ่งส่งผลให้เกิดความกังวลถึงผลกระทบต่อการบำบัดน้ำเสียนะคะเพราะว่าจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้ย่ำแย่ไปกว่าเดิมอีกหลังจากที่ขาดแคลนเชื้อเพลิงส่งผลให้สถานีสูบน้ำเสียและโรงบำบัดน้ำเสียต้องปิดตัวลงค่ะเพิ่มความเสี่ยงการปนเปื้อนของน้ำและการระบาดของโรคอยู่แล้วค่ะ
ล่าสุดข้อมูลจากกลุ่มฮามาสชี้ว่ามีชาวปาเลสไตน์ในกาซาเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก ห้าพัน คนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียหายอีกมากกว่า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กถึง หนึ่งพันแปดร้อย คนครับ